เจ้าเนียน เจ้าเงินล้าน วันนี้เดินตามเป็นไก่เลย นะเดินตามเป็นไก่ เฮ้ยทำตัวน่ารัก ไม่มีทำร้ายกัน นี่ครับพี่ๆเขาบอกว่าให้ระวังลูกตา ซื้อมาใส่แล้วครับแว่นตา กันลูกตา เงินล้าน เร็ว เออเห็นไหม วันนี้ทำตัวน่ารักมากเลยครับไม่มีจิกไม่มีอะไรเลย เนี่ย ว่ายังไง เร็วเอาพูดหน่อย ว่ายังไง พี่สาวคนสวย นิ่งนิ่งไม่พูดไม่จาไม่เถียง ไม่ทำร้าย วันนี้อือหือหล่อจัง หล่อเปล่าเราเนี่ยหล่อไหม หล่อไหม หล่อไหมครับ